น้ำหนักก่อนเทรน 52 กิโลกรัม หลังเทรนจบครบ 4 เดือนนะคะ น้ำหนักเราตอนนี้อยู่ที่ 47 กิโลกรัม สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กค่ะ อายุ 44 ปี ส่วนสูง 166 เซนติเมตร น้ำหนักก่อนเทรน 52 กิโลกรัม หลังเทรนจบครบ 4 เดือนนะคะ น้ำหนักเราตอนนี้อยู่ที่ 47 กิโลกรัม เราเป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ เราติดตามเพจครูมายมาตั้งแต่ปี 2019 นะคะ คือด้วยความที่เราชอบการออกกำลังกายก็เข้าไปดูครูมาย เอ้ย สนุกดีแฮะ รู้สึกแบบอยากลอง อยากทำได้แบบครูมายจังเลย เพราะว่าครูมายมีรูปร่างที่แบบสวย มีซิกแพคหน้าท้องสวยมาก เราก็อยากทำได้ จนมาปี 2021 คือปีนี้อะค่ะ ที่มีโรคระบาดก็คือโรคโควิด-19 เนี่ยแหละค่ะ จนทำให้เรามีเวลาว่าง แล้วเราก็ว่างไม่รู้จะทำอะไร ก็คือทานเข้าไปเยอะ ทานจนรูปร่างเราอ้วน เราก็เลยติดต่อไปที่เพจครูมาย ทักหาครูมาย เราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราทักถามครูมายว่า คือตัวเราอยู่ต่างประเทศสามารถเทรนกับครูมายได้ไหม ครูมายตอบว่าสามารถเทรนได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ในซีกโลกไหน คุณสามารถเทรนกับครูมายได้นะคะ การเทรนกับครูมายคือคุณต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง คือคุณไม่ต้องเตรียมอะไรค่ะ เตรียมแค่เวลา แล้วก็ร่างกาย แล้วก็รองเท้าผ้าใบ1คู่ <laughs> ดัมเบล1คู่ เสื่อโยคะ1ผืน แค่นั้นเองค่ะ แต่ครูมายจะไม่ได้ fix เรื่องเวลานะคะว่าคุณจะต้องออกกำลังกายโดยช่วงเวลานี้ เอาเป็นเวลาที่เราสะดวกที่เราสามารถทำได้ค่ะ ครูมายใจดีมาก ครูมายจะส่งตารางการออกกำลังกายมาให้เรา อาทิตย์หนึ่งเราจะออกกำลังกายกับครูมายประมาณ 4 วัน ก็จะมีทั้งเวท คาร์ดิโอ และบางวันก็มีการวิ่งด้วย เรารู้สึกประทับใจมากตรงที่ว่าเฮ้ยครั้งแรกที่เราได้เรียนกับครูมายอาทิตย์แรกก็เริ่มเห็นผลนะคะ คือน้ำหนักเราเริ่มลดลงอาจจะไม่ชัดมากแต่เรารู้สึกแบบเรารู้ตัวเบาขึ้น ปัจจุบันนี้เอวของดิฉันนะคะ เอวอยู่ที่ 24 ก่อนเทรนเอวอยู่ที่ 28 ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ทักหาครูมายได้เลยค่ะ จะบอกว่าครูมายใจดีมาก ถ้าอยากหุ่นสวยอยากรูปร่างดี ทักหาครูมายได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ